กรุงเทพมหานครได้เปิดตัวเว็บไซต์บ่นบ่น ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนเข้ามาบ่นเข้ามาระบายความเครียดความอึดอัดตั้งใจ นอกจากนี้เว็บไซต์บ่นบ่น ดอท คอม ยังมีพื้นที่สำหรับการส่งกำลังใจให้กับคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ คนอยาก support แวะมาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กำลังใจคนอื่นกับเราได้เช่นกัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชศาสตร์ได้ให้คำแนะนำไว้ว่าการที่คนเราได้ระบายความคิดความรู้สึกที่ไม่ดีที่รู้สึกแย่ต่างๆออกมา โดยเฉพาะความคิดอยากฆ่าตัวตาย จะสามารถช่วยให้เกิดความผ่อนคลายความตึงเครียดในใจลดลงได้อย่างมาก ดังนั้นอย่าเก็บความรู้สึกไม่ดีต่างๆไว้คนเดียว เพราะสุขภาพจิตก็เป็นสิ่งสำคัญ หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแล อาจนำไปสู่ปัญหาการใช้ชีวิตในด้านต่างๆได้ จึงต้องเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้เพื่อจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข